วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันหลงทาง เพราะว่ารถเสีย นี่รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยหันไปดูข้างหลังแวบ นี่ไม่มี
เฮ้อผมต้องเล่นจริงๆเหรอเนี่ยคุณผู้ชมฮะ <laughs> คุณผู้ชมใจร้ายมากเลยนะ ขอกันมาเยอะมาก พี่เล่นแกนนี่หน่อยค่ะ ผมก็เลยบอกไปว่ามันเป็นเกมเก่านะ จะให้เล่นเหรอ เกมเก่าก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากรู้ว่าชนะได้กี่วิธี
What? What the fuck?
ก็โอเคครับ เอาก็เอามากด
Developer Present คุณยายตูดหมึก ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมกรชอบนอนตีหนึ่ง
เสียงอย่างดังเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมปรับก่อนนะ Difficulty เอา normal นั่นแหละ Music ไม่ต้องมี เดี๋ยวมันจะกลบเสียงการเล่นเกมไปเนาะ Quality เอา High ไปเลย
ออกไปจากที่นี่ซะ นายมีเวลาเพียง5 วันเท่านั้น และก็เงียบเสียงไว้ ถ้าเกิดคุณยายได้ยิน คุณยายจะมาฆ่าเราอย่างบ้าคลั่ง ขอให้โชคดี แล้วก็โปรดเงียบเสียง เพราะว่ายายเขาจะได้ยินเราตลอด แล้วก็พยายามอย่าทิ้งของลงบนพื้น มันจะทำให้เกิดเสียง กด F ค้างเพื่อปลดปล่อยคุณจากกับดักหมี อันที่ 4 ก็คือหลบใต้โต๊ะหรือหลบใต้เตียง เพื่อจะได้รอด คุณมีเวลาเพียง 5 วัน ใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น
โอเค มา continue กันเลยเล่น
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันหลงทาง เพราะว่ารถเสีย ฉันเลยต้องเดินเข้าป่า แล้วฉันก็มองไม่เห็นบ้าน โอเค ฉันรอดแล้วล่ะ ฉันมีที่พักอาศัยแล้ว ฉันจะไปนอนค้างสักคืนนึง แล้วพรุ่งนี้ก็จะค่อยออกไปหาที่ซ่อมรถนะ เดินเข้าไปในบ้านกันดีกว่า ไปเคาะประตูสักหน่อยมีใครอยู่ บรรยากาศดูวังเวงมากๆเลยล่ะ นี่รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยหันไปดูข้างหลังแวบ นี่ไม่มี
วันที่ 1
เออฉันตื่นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เราจำได้ว่าเราหันไปแล้วเจอคุณยายมาฟาดเรา อยู่ในห้องห้องหนึ่งที่มีไฟฉายอยู่อันนึง กด E เพื่อหยิบ flashlight โอ้สว่างดีจังเลย อะไรอะ Leave this house โอเค ฉันต้องหนีจากที่นี่แล้วล่ะ เราจะมาดูปุ่มกันก่อนนะ กด C เพื่อนั่งเนาะ กด R เพื่อหลบ โอเค ค่อนข้างที่จะมืดเลยเนี่ย ปรับความสว่างไม่ได้ด้วย กุญแจรถผมจำได้ ผมเคยเล่นอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีชนะให้ดูนะคุณผู้ชมนะ คุณยายไม่มาเนาะ โอเค ห้องนี้มันจะมีประตูลับนะตรงเนี้ย นี่ไง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันหนีออกได้2ทางนะ ภาคแรกอะ ภาคเนี้ย ก็คือ 1 ทางรถอะ หนีทางรถยนต์ ทางที่2ก็คือหนีออกทางประตูนั่นเอง และเดี๋ยวยายก็จะต้องลงมา เราจะทิ้งกุญแจรถไว้ที่นี่ก่อน เพราะว่ากุญแจรถอยู่ข้างหลังนั่น รถอยู่ข้างหลังตรงนั้น เราสามารถลงไปได้ นั่นไง มาละ มันมาละ ยายทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะยาย ยายมันกากอะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ถ้าเราโดนนี่ก็จะเกิดเสียงดังเลยนะ ยายก็จะมา นี่ก็คือฟันเฟือง นี่คือหน้ายาย รู้สึกเหมือนยายจะมา อุ้ยไม้ดังลั่น สวยแล้วไง ยายมาแน่เลยผมว่า เฮ้ย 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 ยายจะมาแล้ว โอ้โห ทาง อุ้ย มันมาแล้ว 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 ยายมาแล้ว ล่อยายมา มาละ ล่อยายมาละ เราจะไปที่ฟันเฟืองกันนะครับ เอาอันนี้ไปใส่ในบ้านฟันเฟือง นี่ไงอยู่ข้างหลังอันนี้ ทุกคนจำไว้นะ ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้ผมก็สงสัยมากๆเหมือนกัน และอันนี้ก็จะมาโผล่หลังบ้านของคุณยาย เนี่ย มีอะไรปะ อันนี้อาหารนก เดี๋ยวเราก็ต้องไปให้อาหารนก แล้วเราก็เอาฟันเฟืองไปใส่ในห้องนี้นะครับ เนี่ยอยู่ในห้องเนี้ย เราทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าไม่มีกุญแจเปิด เดี๋ยวยายก็จะออกมา มาแล้ว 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 เอาหานก เอาหานก คานไป คานไป คานเข้าบ้าน เราจะเอาอาหารนกไปให้นก เพราะว่าในกรงนกอ่ะจะมีของอยู่ ใจเย็นๆนะครับ จำไว้ อันนี้ก็คือตัดฟิวเพื่อจะได้เปิดประตูได้ เปิดประตูหน้าบ้านได้นั่นเอง โอ้ยยายมาสร้างกับดักไว้ตรงนี้ซะด้วย ยายมาแล้ว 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 หลบกับดัก แวบ ไป แล้วก็ไปให้อาหารนกกัน ห้องนี้นะครับ ให้อาหารนก ห้องนี้ ห้องนี้ หลบ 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 เงียบ เงียบ นี่ไง ของอยู่ในนี้แหละ เราก็ให้อาหารนก แล้วก็ทิ้งไปเลย นี่ไง ครีมเสียง sound effect นี่คือใช้ได้เลยคุณผู้ชม เพราะว่าผมใส่หูฟังไง นี่นี่ตัดอันเนี้ย เรียบร้อย ตัดแล้ว ต่อไปเราก็ไปหาของต่อ นี่ไง เราจะเอากุญแจรถไปเปิดรถ นี่ไง ลงรถ นี่ เปิดปุ๊บ แล้วก็เอาค้อนมา ค้อนเอาไว้ทุบไม้ อันนี้ก็ใส่เครื่องยนต์ เดี๋ยวรอยายมาก่อน เพราะว่ายายต้องมาแน่ มาแล้ว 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 สเต็ปจุก มาแล้ว มาแล้ว วิธีการหนียายนะครับ แล้วก็เข้านี่ครับ มุดเข้านี่ แล้วก็ไป แล้วก็เอาค้อนไปทุบไม้ที่อยู่ในห้องนกเมื่อกี้นะครับ นี่นี่ทุบอันนี้ ทุบออก ทุบออก แล้วก็ทุบออกอีก เอ้ย เข้าไป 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 เดี๋ยวยายมา เรียบร้อย แล้วเราก็มาดู นี่ก็คือเครื่องยนต์รถนะครับ เนี่ยเราก็หยิบเลย เอาไป นี่ จำไว้ว่าค้อนอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องยนต์ไปใส่ในรถก่อน นี่นะ ใส่ตรงนี้นะ ปั๊บ แบบนี้เอง แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะให้ยายมาติดในประตูนี่กัน จะได้ประหยัดไว้ตุ๊บจะได้ประหยัดเวลาไปเยอะ เดี๋ยวล่อยายเข้าห้อง เราจะนั่งหลบยายกัน เดี๋ยวคอยดูนะ ผู้ชมคอยดูตรงประตูไว้นะ ประตูทางนั้น ยายจะวิ่งเข้าห้อง พอยายเข้าห้องปุ๊บเราก็จะปิดประตู แล้วก็ล็อก แล้วก็เปิดไอพ่นให้ยายตายไป ยายจะตายประมาณ1นาทีนะครับ ยายลงมาแล้ว ยายเข้าไปแล้ว ปิดประตู ล็อก นี่ไง ล็อกแล้วก็เปิด นี่ไง ควันออกมาละ แล้วยายก็จะสลบ เรียบร้อย 1นาที เราไปรีบหาของกัน กุญแจปืน อย่าเพิ่งใช้ เว้น เอาไว้ขันรถ รอบนี้เราจะหนีออกทางรถนะเนี่ย ดูท่าแล้ว โอเค เราจะเอานี่ไปทิ้งไว้ที่รถก่อน เอาประแจมาไขตรงนี้ แดงๆเนี่ย เรียบร้อย นี่ไงหยิบกุญแจอาวุธมา หนีอย่างรวดเร็วหนีอย่างรวดเร็ว เปิดกุญแจอาวุธ ปุ๊บ ลงนี่ไปโผล่ห้องอาวุธได้ โอ้โหกับดัก อุ้ยเกือบโดนแล้วไง นี่แหละอาวุธ ปังยิงลูกดอกไปแล้วครับ แล้วก็เอาไปเปิดข้างล่างต่อ ทำอะไรได้เยอะพอยายตายเนี่ย นี่ไงห้องนี้มันจะเปิดโดยการที่เรายิงเป้านะครับ เรียบร้อยเปิดละ เปิดปุ๊บก็จะเจอ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร แบตเตอรี่รถ แล้วก็หาน้ำมัน มาเติม นี่ใส่แบตไปแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเค อันนี้หนังสือเอาไว้เปิดตู้มั้งครับผมจะไม่ผิด ไป เอาหนังสือไปวาง ประมาณนี้ครับห้องลับไปกันต่อ เราทิ้งเฟืองได้2อันละ มาดิล่อแล้วอ่ะมาดิมาดิ เรียบร้อย เอากระสุนมาแล้วไปยิงไอ้นั่นเราต้องยิงจากข้างบนนี่นี่นี่เห็นไหมกระป๋องนั่นอ่ะมันคือน้ำมันรถ ล่วงไหมล่วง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 โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กด F ค้างโอเค เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไปไม่มีประโยชน์ละ ปัจแจล่วงไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่น สกรูไดรเวอร์ นี่แล้วก็มาไขตรงนี้ครับ เงียบ เงียบไขตรงนี้ ได้กุญแจเพย์เฮาส์ ไปเปิดไอ้ที่ผมใส่เฟืองเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับไขกุญแจอันนี้ เปิด เอาเฟืองมาใส่ เฟืองอันที่1เฟืองอันที่2เปิด Master Key นี่เป็นโค้ดเอาไว้เปิดประตู ยายตามมาติดๆ ยายตามมาติดติด โอ้สะดุ้งเลย ใส่ แอบ ใจเย็นใจเย็น มาอยู่ นี่ไง แปลค้อนดิรออะไรเล่า รอยายเข้าห้องเหมือนเดิม ยายเข้าไปแล้วยายเข้าไปแล้ว เปิด เออได้ผลอยู่หาค้อนอะไรจังหวะเนี้ย นี่ไง Hammer ขอไปถูกแล้วก็เอาคีย์มาใส่ เรียบร้อย แล้วก็เอาค้อนมาทุบไอ้นี่ แล้วก็เปิดประตูตรงนี้ ถอดสลักออก เนี่ยเอาคีย์ตัดตรงนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ เนื้อ ย้ายมา ย้ายมา โอ้ย ต้องหนีออกให้ได้เว้ย กุญแจอะไรไม่รู้อันนี้ safe key กุญแจตู้เซฟ เดี๋ยวรอยายมารอยายมา ยายมาแล้วยายมาเปิดประตูตรงนี้แล้วยาย ยายมาแล้วก็ไปดิ เขาเรียกว่าได้แบบชาญฉลาดนะคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็เซฟเปิดตรงนี้ handle เอาไอ้นี่ไปเปิดบ่อ หมุนบ่อ อันนี้แล้วก็ F หมุนไปเสียวยายไป แตงโมพอดีเลย ป้าบ อะไรเอ่ย Padlock key นะครับ Padlock key เอามาเปิดกุญแจลงรถ อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ฟึบ ลบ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  เฉียดฉิว ตะหลิวติ๋ว เปิดประตูลงรถแล้ว รอใหญ่ ปึ๊บ กด R เนาะ ทำไมสตาร์ทไม่ได้วะ spark plug อ๋อค่ะ spark plug โอเค โอเค ใจเย็นใจเย็น จะถึงฝั่งฝันแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวทางรถนะ ให้อาหารพี่มุม แล้วก็เปิดประตู spark plug นี่ไง ได้แล้ว ได้ spark plug แล้ว ผมจะไปแล้วนะยาย กุญแจรถไปไหนก่อน ใส่ spark plug เข้าไป บึ้ม ปิด กุญแจรถ อ้าว ผมเอากุญแจรถไปไว้ไหนวะ เอาอีกแล้วไง อยู่นี่ อยู่นี่มั้ง นี่ไง นี่ ไปแล้วนะ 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 ยาย จบครับ โอเค เป็นไง โหมด normal ผมเล่นผ่าน ผมก็ทำเพื่อคุณผู้ชมแล้วนะเนี่ย เป็นไง หนีทางรถนะครับ EP แรก เป็นไง คุณผู้ชมสนุกตื่นเต้นไหม โอเค ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดถึง 500 ซับเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะได้เปิดโหมดชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ